สวัสดีเช้าวันที่ 30 ของการฟักไข่เป็ดอี้เหลียงนะครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 25 กุมภาพันธ์นะครับ ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาชมว่าเป็ดที่เราฟักไว้เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ฟักมาแล้วทั้งหมดนะครับ ไข่ในนี้มันมีทั้งหมดอยู่ 20 ใบนะครับ มันก็ตอนนี้ฟักมาแล้วเหลือ 2 ใบนะครับ ในถาดอาจจะดูไม่เต็มเพราะว่าเขาออกไปเล่นข้างๆแล้วเห็นไหมครับ <laughs> ไปเล่นข้างๆฐานแล้ว เดี๋ยวเย็นนี้นะครับ อุณหภูมิในช่วงเช้าช่วงนี้มันก็เย็นๆอยู่ ผมก็จะ ยังไม่เอาลูกเป็ดออกนะครับ เย็นนี้ก็จะเอาพวกลูกเป็ดพวกนี้ที่แข็งแรงแล้ว ออกไป อนุบาลที่กรงนะครับ อนุบาลในกรงนะ เพราะว่าเริ่มเจอปัญหาเครื่อง เป็ดมันจะสลัดขนครับ มันจะมีขนอ่อนไหมครับ มันจะเข้ามาพวกในตู้ในอะไรพวกเนี้ย เป็นขนอ่อนมันก็จะเต็มเลย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเหลืออยู่ ไข่2ใบนี้ก็คือ2ใบนี้มันจะเริ่มฟักแล้ว แล้วก็ไอตัวเนี้ยมันไปจิกเพื่อน มันจะช่วยหรือว่ามันจะทำอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวจะเอาออก <laughs> เดี๋ยวเย็นนี้นะครับ เดี๋ยวเย็นนี้จะเอาออก แล้วก็เผื่อบางทีไอใบที่กำลังออกมานี่กำลัง จะออกแล้วด้วยก็รอเขาหน่อยนึงนะครับ เผื่อ เขาออกมาครบก็จะเอาออกเลย เพราะว่าอีกใบหนึ่งก็คือมันตายแล้วนะครับ ตรงนั้น ใบนั้นผมส่องเชื้อรูเมื่อคืนนี้ก็มันไม่ขยับแล้ว ก็ อัตราการไข่ อัตราการฟัก ของตู้ฟัก การฟักแบบนี้ก็ถือว่าโอเคมากนะครับ เพราะว่าโดยธรรมชาติเองมันก็ไม่ได้ไข่ เวลาที่แม่ไก่ฟักแม่เป็ดฟักเนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดมาทุกฟองเสมอไปนะครับ มันก็จะมี ตายบ้างนะครับ เพราะว่า ด้วยความแข็งแรงของน้ำเชื้อบ้างอะไรบ้างด้วยเหตุผลหลายๆอย่างอุณหภูมิความชื้นบ้างนะครับ ก็ ประสบการณ์การฟักไข่สำหรับผมก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ในการฟักไข่ครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมา อัปเดตนะครับ เดี๋ยวจะมาทำคลิปเกี่ยวกับ การเจริญเติบโตของน้องเป็ดอี้เหลียงชุดนี้ให้ชมนะครับ แล้วก็ จะเป็น วิธีการฟักไข่เป็ดนะครับ แล้วผมจะฟัก2ชั้น อันนี้ผมฟักชั้นเดียวนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็คือจะฟักไข่หลายๆใบ2ชั้น เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูตั้งแต่ ขั้นตอนการฟักทำอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับว่ารอติดตามชมนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างในส่วนของการฟักไข่ทำยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับผมสำหรับวันนี้เฟื่องฟ้าฟาร์มเป็ดอี้เหลียง สวัสดีครับ